สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา สอนวิธีการดูเครื่อง มือสองนะครับเผื่อลูกค้าคนไหนนะครับ อยากจะซื้อมือสองมาใช้นะครับว่า โดยเบื้องต้นนะครับ ให้เช็คอะไรบ้างนะครับ คือ ถ้าเป็นไปได้คือนัดรับแล้วก็เช็คดีๆนะครับ บางทีเราซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยเราไม่ได้เช็คคือ บางอย่างเนี่ยถ้าเราต้องซ่อมคือมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ อย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น มีคนมาขายเครื่องเปล่าไม่มี dock เนี่ย ถ้าสมมุติเราซื้อ dock ใหม่พร้อมอะแดปเตอร์เนี่ยมันตกอยู่ สามพัน กว่าบาทนะครับ เราอาจจะซื้อเครื่องมาได้ประมาณ หกพัน รวม สามพัน กว่าบาทเนี่ยมันก็จะได้เครื่องใหม่แล้วครับ ฉะนั้นลูกค้าซื้อ เครื่องมือสองก็ให้ได้อุปกรณ์ครบๆนะครับ อ่ะโดยเบื้องต้นอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือ นี้จะเป็นอ่ะ เครื่องมือสองนะครับ สภาพกล่องอาจจะแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมให้ดูมุม ไม่ค่อยสวยแต่ว่า กล่องช่างมันครับ เราดูข้างในว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ โอเค อ่านี้นะครับ เช็คอ่านี่เป็นเครื่องมือสองนะครับ ผมเช็คมาหมดแล้วคืออุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่าง dock เนี่ยมันก็มีเสียบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ dock ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเช็คกันหรอก เอาแค่เครื่องให้มันมัน work ก็ โอเคละเนี่ยอย่างเงี้ยพอแกะออกมาโหสภาพ กิฟเลยนะครับ แต่กล่องอาจจะแบบไม่ได้ถนอมอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ อาจจะมีริ้วรอยเพราะลูกค้าที่มาขาย เขาไม่ติดฟิล์มเล่นเลยครับ แต่ว่าอันนี้พอติดฟิล์มกระจกก็จะมองแทบไม่ออกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ ทดสอบให้ดู เปิดเครื่องออกมาสิ่งแรกนะครับ คือให้รีเซ็ตเครื่องก่อนเลย นะครับ พอรีเซ็ตเครื่องเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย อย่างผมเคยเจอเครื่องมือหนึ่งเลยนะ สไลด์จอยเข้าไปอย่างเงี้ยแป๊กอย่างเงี้ย สไลด์จอยเข้ามา แต่มันจะไม่ผ่านหน้านี้ มันก็ยังจะให้สไลด์จอยอยู่นั่น นั่นคือเครื่องเสียนะครับ อ่านี่อันนี้แค่ test นะ เราก็เลือกอะไรไปก็ได้ครับ Network ก็ยังไม่ต้อง อะไรก็ได้เอามั่วไปก่อน เพราะเราแค่เช็คเครื่องนะครับ อันนี้ถึงหน้านี้ให้เอาเครื่องออก แล้วก็ next ไป อันนี้อะไรก็ได้ ส่วนใหญ่ บางเครื่องเป็นมือหนึ่งแต่ลูกค้าเปิดออกมาตกใจมีเลขหนึ่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันมันจะเป็นการที่เขา test เครื่องกันมาก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้คือ เริ่มแรกเลยนะก็ มาสู่หน้านี้ปุ๊บสิ่งที่เราเช็คเครื่องมือสองอันดับแรกเลยคือจอย นะครับก็เข้ามาที่ controller เนี่ย ดูนะครับอ่ะแบตเตอรี่เต็มนะครับ อ่ะตรงนี้ให้เรา test สองจอยเพราะว่า โดยส่วนใหญ่มือสองอ่ะมันจะเสียกันตรงนี้ นะครับตรงที่ปุ่ม นะครับ เอส แอล เอส อาร์ เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ให้เราลองกดดูก่อนอ่าอย่างเงี้ยใช้ได้กดทีเดียวปุ๊บติดเลย อันนี้นะครับสองจอย จุดเดียวจอยหนึ่ง สองจุดจอยสองนะครับอันนี้ผ่านแล้วโอเค จากนั้นปุ๊บอ่ะเราก็สไลด์กลับไปก่อน นะครับ อันดับที่สองก็คือ มาที่ controller ตัวนี้นะครับ อ่ะให้เราเช็ค จอยสติ๊กก่อนว่าอนาล็อกเดินเองเปล่า อย่างเงี้ยถือว่าไม่เดินเองนะ อ่าแล้วก็ไปที่ปุ่ม อ่า test ปุ่ม button นะครับ ต้องใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ โอเคนะอ่า แอล แซด อาร์ แซด ใช้ได้นะครับ แล้วก็ N ไป อันนี้ก็คือ จบแล้ว แล้วก็มาที่ test อ่าถ้าเกิดแบบเนี่ยเราควบคุมได้ก็จบแล้วครับ เรื่องหน้าจอแล้วก็จอยนะครับ ต่อมา สิ่ง ที่ต้องดูก็คือ เวอร์ชันนะครับ ยิ่งใหม่ยิ่งดี แปลว่าเครื่องนี้ไม่เคย เอาไปทำสายมืดนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำสายมืดมาเนี่ย มันอาจจะมีการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โดนแบน โดนแบน eShop คือเครื่องโดนแบนเนี่ย มันจะไม่สามารถเล่นตลับแท้ได้นะครับ ต้องเอาไปแปลงก๊อปแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าแปลงก๊อป ตอนนี้ชิปมันขาดตลาดไม่รู้ว่ามันจะแปลงได้หรือเปล่านะครับ ให้เราดูที่ อ่า System Update อ่ะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่คือตอนคือเวอร์ชัน สิบเอ็ดนะ ให้เราเช็คที่ Serial นะครับ Serial Information นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยให้เราดูที่ ฝาของกล่องตรงช่วงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันต้องตรงกันนะครับ ถึงมันจะเป็นมือสองมันก็ควรจะต้องตรงกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เก้าเก้าเจ็ด เนี่ยสามตัวท้ายเนี่ย เก้าเก้าเจ็ด เนี่ย คือเราดูให้มันมันตรงกันนะครับ นี่ตรงนี้ ให้มันตรงกัน ค่อยไปดูที่ส่วนประกอบอื่นนะครับ นั่นก็คือการชาร์จไฟนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยต้องชาร์จได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อน มีเหมือนกันนะครับ ลูกค้าจ้างทางร้านให้เช็คเครื่องให้นะครับ แต่จริงๆเช็คให้ฟรีมานัดรับกันที่ร้านก็ได้นะครับ นี่เราก็เสียบอะแดปเตอร์ปึ๊บเข้าไป อันนี้อ่ะไฟชาร์จเข้า พอไฟชาร์จเข้าตรงนี้เสร็จเราให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ ชาร์จเข้าสามอันนะ อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ และการที่เราจะชาร์จเครื่องไปพร้อมจอยเนี่ย เราแค่สลิปไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะชาร์จจอยด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเราจะเอาแค่เครื่องอย่างเดียวเราก็ปิด turn off ไปก็ได้ครับ แต่ว่าถ้า turn off ปุ๊บ มันจะไม่ได้ชาร์จจอยไปด้วยนะครับ ถ้าเรา turn off ไป จอยมันจะไม่ถูกชาร์จนะครับ และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ เวลาต่อ dock อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ต่อ dock เลิกเล่นให้เอาออกจาก dock นะครับ เพราะถ้ามีไฟกระชากไฟอะไรเงี้ย มันเสียที่ชิป มันจะทำให้เครื่องชาร์จไม่เข้านะครับ โอเคก็หมดแล้วครับ วิธีการเช็คเครื่องมือสองเบื้องต้น มันยังมีเช็คพวก พวกเขาเรียกว่า dock นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ตรงเนี้ยไม่สำคัญครับ ก็ คือมันสำคัญแหละ แต่ว่าพอดี โดยเนื้อที่โดยอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ไม่เอื้อต่อการทำให้ดูนะครับ ก็เช็คทุกอย่างเลยนะครับ ถ้า ลูกค้าอยากจะนัดรับกันที่ร้านผม ลูกค้าประจำนะ เปลี่ยนจาก พี เอส สี่ มาเป็นสวิตช์อะไรเงี้ย แล้วอยากจะนัดรับกัน แล้วก็อยากให้ที่ร้านเช็คให้ก็ยินดีนะครับ ก็ มาที่ร้านได้นะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ หรือมีอะไรที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆ เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปลงให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ